ธีระ รอดเจริญครับ หมู่ 5 บ้านถ้ำพึ่ง ตำบลต้นยวน อำเภอพนม สุราษฎร์ธานีครับ คือปาล์มเราปลูกเป็นพืชอายุยืนยาว เก็บผลผลิตได้ถึง 30 ปี เราแค่ดูแลการจัดการเขาก็สามารถกินได้แบบยั่งยืน คือสวนปาล์มเนี่ยมันไม่เหมือนสวนผลไม้ เราไม่ต้องใช้สารเคมี สารฆ่าแมลงอะไรอย่างนั้นนะและพอดี มันอิงกับว่า อำเภอพนมมันฝนตกเยอะเหมาะกับการปลูกปาล์มเพราะปาล์มมันชอบน้ำก็เลยผมตัดสินใจว่าโค่นยางแปลงนี้เมื่อก่อนเป็นสวนยางพาราแล้วเราก็โค่นยางเป็นกองทุนสงเคราะห์แล้วเราก็มาปลูกปาล์ม ปาล์มแปลงนี้นะ100 ไร่นี้ข้าว RSPO เป็นมิตรกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมเราปลูกปาล์มแบบยั่งยืนคือของเรามันจะไม่ได้ใช้สารเคมีเราใช้การตัดหญ้าเนี่ยเราดูในสวนคือสวนต้องสะอาดแบบนี้แหละคืออะไรเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วใช่ไหมคือมันจะมีนกจะมีสัตว์อะไรเข้ามาในสวนเราเนี่ยคือแบบมันไม่มีสารเคมี เห็นไหมสวนผมไม่มีขยะคือคนงาน ต้องเก็บขยะกลับไปบ้านหมดไม่ทิ้งไว้ในสวน คือเราต้องวางแผนตั้งแต่ปลูก แปลงนี้ของผม100 ไร่นะผมวางระบบทางก่อนที่จะปลูก เพื่อการเนี้ยการดูแลการขนส่งการบรรทุกอ่ะ มันจะสะดวกส่วนปาล์มถ้าระบบการเนี้ยระบบทางไม่ได้ มันจะดูแลยากพอของผมพอว่าเนี่ยผมดูแลเป็นระบบทางดีระบบดี ใครๆเขาก็อยากมารับจ้างคือมันอยู่ใกล้ชุมชนอ่ะ ของเรามันอยู่ติดกับโรงเรียนอ่ะ เราต้องทำให้เป็นตัวอย่างนะ เพราะว่าที่ผ่านมา นักเรียนยังมาขอพื้นที่เข้าค่ายลูกเสือ ในสวนปาล์ม เราบอกว่าโอเคเราก็ยินดี ขอผมเป็นยูนิวานิชตามที่ผมศึกษามาผมก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่ามันไง ฝนเยอะแต่บ้านเราฝนเยอะแต่ว่าพื้นที่มันจะเป็นพื้นที่สูงนะไม่ได้พื้นที่ชุ่มน้ำ เลยเหมาะกับของยูนิวานิช แล้วก็ที่ผมเลือกคือจะมีลูกเกือบตลอดปีทลายก็ไม่เล็ก และก็ไม่ใหญ่เกินไปขนาดกลางเหมาะแก่การเก็บเกี่ยว โรงงานชอบ คือของผมมันตัดทุก 20 วัน ปาล์มจะได้คุณภาพจะสุก 100% โรงงานชอบ ก็ใส่ปุ๋ยปีหนึ่งก็แบ่งใส่3ครั้ง ครั้งที่1ก็ประมาณต้นฝนอ่ะพฤษภาคมอ่ะ พี่ใส่สูตร 14-7-3-5 ต้นละ3กิโลกรัม และพอกลางฝนก็ใส่สูตรเสมอ 15-15 ต้นละ2กิโลกรัมพอปลายฝนเดือนธันวาก็ใส่สูตร 14-7-35 ต้นละ3กิโลกรัม ปีหนึ่งเราใส่ครบ8กิโลกรัมแต่ช่วงระหว่างปีเราต้องใส่ โบลอนต้นละ300กรัมต่อต้น แล้วใส่แมกนีเซียม1กิโลกรัมต่อต้น แต่พอดีปีนี้ก็ ใส่ โดโลไมต์สารบำรุงดิน ต้นละ2กิโล การใส่ปุ๋ยเราต้องใส่ให้ ถูกช่วงถูกเวลา ถ้าใส่ ไม่ตามเวลาผลผลิตของเราจะได้ไม่ 100% เราต้องดูพื้นที่ด้วย และเราต้องดูสภาพต้นปาล์มด้วย ปีที่ผ่านมาตามที่ผมจดบันทึกไว้ก็ 4.5 ตันต่อไร่ต่อปี ปีที่ผ่านมาผมใส่ปุ๋ยแค่6กิโลกรัมต่อต้นและปีนี้ผม มีความหวังว่าผมใส่8กิโลกรัมต่อต้น กะว่าต้องได้5ตัน ต่อไร่ต่อปี คือเราทำเป็นระบบเราก็จ้างเขาตัดหญ้าเป็นรอบไปปีหนึ่งก็ประมาณสัก2ครั้ง ต้นฝนกับปลายฝน สบายแล้วเพราะว่า พื้นที่มันอะไร ตัดหญ้าอยู่บ่อยๆอ่ะมันง่ายอ่ะคือเราวางแผนไว้ ไม่ดีตั้งแต่แรกใช่ไหมทุกอย่างมันก็คือจะดีไปหมด แล้วการตัดแต่งทางอ่ะก็แต่งทางปีละครั้งแต่งช่วงเดือนกุมภามีนา ก่อนที่ฝนจะตก เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ฝนตกใส่ปุ๋ยอ่ะทางที่เราไม่ต้องการมันจะกินปุ๋ยไปเปล่าๆสำคัญเลยหัวใจสำคัญเลยคือเราต้องแต่งทางช่วง กุมภามีนา ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยรอบแรก ปุ๋ยเราจะไม่ต้องสูญไปกับทางที่เราตัดทิ้ง แล้วเราก็ดูว่าปาล์มเราเป็นยังไงใบมีปัญหาอะไรไหม ถ้าใบแบบประมาณใบหยิกเป็นตะขอเราก็ต้องใส่โบรอนนะ ถ้าว่าถ้าเราใส่สูตรเสมอเราต้องเพิ่มด้วย 0060 เพื่อเพิ่มตัวหลังให้มันมีน้ำหนัก ทลายใหญ่ ปาล์มนี่มันไม่ยากหรอกแต่อยู่ที่ว่าการดูแลรักษา การจัดการบริหารถ้าเราดูแลเป็นการจัดการเป็นผลผลิตคุ้ม